เอาละครับ เรามาเจอกับ BULLY อ้าว part สอง part สองนั่นอีกตัวใหญ่แล้วทำไม ตัวใหญ่แล้วจะเอาปะล่ะ เอาไหมตัวใหญ่แล้วเอาไหมฮะตัวใหญ่กว่าแล้วทำไมอุ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมดิขอตัวตัวดิอุ้ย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 โหดผู้ชมด้วยชมด้วย
You better not slow down.
ชมด้วยไล่ผม เอาไหมล่ะ พร้อมไหมพร้อมไหมล่ะ ได้หมดนะฮะสามหนึ่งสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมสามหนึ่งไม่ถือลุมไม่มี skill เฉยอุ้ยไม่มีท่าใหม่ๆเฉยอุ้ยจะตายจะตายไปเลยกว่าขอโทษครับโอ้โหนี่มันถิ่นเลยนี่หว่า <laughs> อุ้ยนี่มันถิ่นเลยเนี่ยเฮ้ยออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหมอ่ะอุ้ยออกไม่ได้อุ้ยอยาอยาใจเย็นใจเย็นช่วยผมด้วยช่วยด้วยนี่มาที่มาที่ซิกแซกซิกแซกหลบหลีกหลบหลีกอุ้ยหนักกระติกหนักกระติกหนังสติ๊กทุกคนทำไมมันไม่เหนื่อยวะเฮ้ยอาจารย์ขอบคุณครับไปดีกว่าจะตายแล้วตายแล้วเรื่องที่แดงเถือกเลยไปดีกว่าโอ้โหเขาไปไหนกันอะ
You suck.
เอ้าอุ้ยเอ้าขอโทษเอ้า
Back to work.
เอ้าไปด่าเขาทีเดียวก็โกรธผมอะไรขนาดนั้นไปดีกว่าทำ quest quest ชื่อว่าอ่ามีไปทับ slingshot กันดีกว่าเอ๊ะผมก็ลืมไอ้ตอนสู้เมื่อกี้ทำไมผม <laughs> ทำไมผมไม่ใช้ของวะผมก็มีเนี่ยมีตั้งเยอะไหนอะ quest นี่เอ้าเขาด่าอะไรกันด้วยหอนี้ไปครับเอาเอาเอาทำไมไม่เข้าอ่าเข้าละ
So that's a good idea, right?
เห็นไหมมันเป็นความคิดที่ดีใช่ไหมล่ะ
Yeah, okay, all right, sure, I'll do it.
ใช่ฉันทำแน่นอน
Hey man, what's going on?
เฮ้ย
Not much.
ว่าไงพวก
I was just telling Petey here about my idea to take over the school.
ฉัน กำลังเล่าไอเดียเจ๋งๆให้พีทฟังที่จะยึดโรงเรียนน่ะ
I mean,
ฉันหมายถึง
my plan for us to take over the school.
พวกเราที่จะยึด โรงเรียนน่ะ
What plan?
Don't worry, Jimmy.
แผนอะไร
It's just a little something I came up with.
ไม่ต้องกังวล หน้ามันเป็นแผนเล็กๆเองแล้ว
It's sink or swim, my friend.
นายชอบว่ายน้ำหรือจมน้ำล่ะ
And if you're good at swimming, you gotta let the losers drown.
ถ้านายว่ายน้ำเก่ง นายก็ ต้องปล่อยให้คน ขี้แพ้จมน้ำตาย
Why don't you guys leave the thinking up to me?
ทำไม นายไม่ปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเองล่ะอะไร
What? What?
อะไรอะไรอะไร
What? What? Duh? Can't you say anything else?
นาย พูดอย่างอื่นไม่เป็นหรือไง
<laughs> You know what, Petey?
นายรู้ไหมพีท
You were right.
นายพูดถูกจิ มมี่มันโง่
Jimmy is pretty dumb.
What'd you say about me?
นี่แกว่า ใครวะโอ้ไม่มี
Oh, nothing. No, no, no.
อะไรไม่ไม่ไม่
All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, <laughs> that's all.
ทั้งหมดมันเป็นเพราะนายโง่ ที่ทำให้นายโดนไล่ออกจากหลายโรงเรียน
Relax, James.
ใจเย็นเจมที่เขาบอก
All he said was that you must be dumb.
นายโง่นะ
Or
เขาอาจจะคิดผิดก็ได้
maybe you're all messed up because you came from a broken home.
อาจจะเกิดจากครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย
What'd you say about me, dwarf?
Come on, dude.
พูดอะไรวะ
Chill.
ใจเย็นหน้าเพื่อน
No, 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 no. Gary's taking everything out of context, man.
ไม่ใช่นะ แกรี่มันใส่ร้ายฉัน
Whoa, whoa, whoa.
โว้วโว้วโกหกไม่ดีนะพีท
Don't lie, Petey. Don't
นายอย่าโกหกสิ
Because you know what happens to liars?
นายรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นควรโกหก ไม่ ฉันไม่ได้โกหกนะ มันก็จะโดนเตะไข่ไงล่ะ
Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you had.
มาเถอะจิมมี่ฉันมีอะไรให้นายดู ฉัน รู้ว่านายยิงหนังสติ๊กเก่ง แค่ไหน
Don't worry, friend.
อย่ากังวลไปเลย เพื่อน
Nothing escapes my notice.
ไม่มีอะไรหลุดรอดจากฉันได้หรอก
I hear everything. You and me,
นายกับฉัน เราทำได้ทุกอย่าง
things.
มา พร้อมแล้ว โอ้โคตรน่าสงสารเลยเมื่อกี้โดน โดนเตะไข่ไปหนึ่งที โดนเตะแหนมตุ๊บจิ๋ว ไปไหนอะ เนี่ยเพิ่งได้หนังกระติกมาน่ะ พาเราไปไหนอะ พาไปไหนน่ะ พาไปไหนบอกสิ อ้าวงั้นเดินนำนะ อุ้ย มีลูกบอลอะเตะได้ไหม อุ้ยอุ้ยเอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่จะเตะลูกบอล จะเตะลูกบอลอะ อุ้ย ขอโทษครับ อุ้ยอาจารย์เห็น
I want to see your long-range skill.
ให้ยิงเหรอ เอ้า มาจากไหนน่ะ
Your slingshot. That's not a bad shot. You do have some talent.
ห้า ห้าบานได้ไหม อ่า ไป ไปไหนอะแกลี่ เฮ้ยอาจารย์อย่าเห็นนะ อาจารย์ผมไม่เข้าเรียนคาบนึงนะ เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยตัวพาไปเข้าเรียนเลยเนี่ยเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยสีเขียวๆเนี่ย อาจารย์เอามันไปคนเดียวเลยนะ ครับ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 ขอโทษอย่าเห็นอย่าเห็น วิ่งนำมานะ เราวิ่งเร็วกว่านะ ไป ถึงยังเนี่ย วัด ชวนมาแล้ววิ่งช้ามากเลย ถึงแล้วสนามฟุตบอล โห ที่ไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยเขาวิ่งอะไรกันนะ เราวิ่งด้วยได้ไหม <laughs> เราเล่นเราเล่น ต้นไม้ปีนต้นไม้เหรออ่ะได้ปะ โอ้แล้วต้นไม้มันปีนง่ายขนาดนี้เหรอ ฮึบ อ่าขยับนิดนึงแล้วก็ขึ้น อ่าให้ทำอะไรอ๋อให้ยิง ยิงอุ้ยล้มล้มล้ม ล้มแล้ว ล้มล้ม วิดพื้นวิ่งต้องวิดพื้นนอนไป อุ้ย ใครอ่ะเราต้องยิงป่ะน่ะ อุ้ยเราไม่ต้องยิงนี่ แล้วมา วิ่งทำไม คนเขา อ๋ออ๋ออ๋อเราไม่ผิดเราไม่ผิดอ๋อเขาไม่ผิด ขอโทษนะ ที่หลังก็ ที่หลังก็จะวิ่งมาแถวนี้นะ จะวิ่งไปไหนจะไปไหน อันนั้นก็จะวิ่งไปไหนอุ้ย อุ้ยไกลเกินยิงไม่ได้ เนี่ยอ่าไม้ใกล้ มาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่ก็เหมือนกัน มานี่มาใกล้นี่ เรายิงโค้ดได้ไหมเนี่ยใช่โค้ดไหม อ้าวผ่านแล้ว
Another good deed done.
ลงดีกว่าฮึบ ป่ะ อ้าว แล้วแกรี่มันก็ไปเลยว่างั้น หายไวจังเลย ไปไหนต่อดีเนี่ย งั้นเราไป ไป save แองจี้แล้วกัน ป่ะ อาจารย์ยังให้เข้าเรียนอยู่ปะเนี่ย อาจารย์ อาจารย์อย่าว่าผมนะ อาจารย์เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นอยู่ข้างหลังไม่เห็น อู้อู้อู้เห็นปะเนี่ย อ่าไม่เห็น ไปดีกว่า สวัสดีเธอไปแล้วเฮ้ย อยากเล่นอ่ะ เล่นได้มะ เนี่ยกระโดด กระโดดไปเลข เลขหนึ่งแล้วก็ไปอย่างเงี้ยปุ๊บอุ้ย ไกลไป แล้วใครเขามาเล่น เอ็ก โอ ที่พื้น ลบไม่ได้ด้วยนั่นน่ะ สวัสดีครับ ขอเข้าห้องสมุดหน่อยนะ ใช่ไหม อ่า save แองจี้
Ew. Oh, so, you're the new kid, huh?
โอ้นายคงเป็นเด็กใหม่ ทุกคนพูดเรื่องนายหมดเลย
Everyone is talking about you. Oh, are they? And what are they saying?
พวกนั้นพูดอะไรเกี่ยวกับฉัน
Uh, nothing.
เออ
Just that you're friends with that sociopath Gary.
ไม่มีอะไร แ ค่เขาพูดว่านายเป็นเพื่อนกับ คนจิตวิปริตอย่างแกรี่อะ
Socio what?
วิ วิปอะไรนะ
Sociopath. It means...
วิปริต อ่าฉันหมายถึงไม่มี
Never mind.
อะไร
Forget I said anything.
ลืมที่ฉันพูดไปเถอะ
I need you to help me.
ฉันต้องการให้นายช่วย
Wait, you need me to help you?
เดี๋ยว นายต้องการให้ฉัน ช่วยเนี่ยนะ
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
ฉันมีหนังสือห้องสมุด ที่ฉันต้องส่งคืนอะแต่ฉันไม่กล้าไปที่ล็อก เกอร์ของฉัน
Do I look like a librarian?
แล้วฉันดูเหมือนบรรลักษ์นี่ไง
No, listen.
ไม่ฟังนะฉันก็อยากให้นายช่วยจริงๆ
I need your help. Pretend we're friends.
แกล้งทำว่าเราเป็น เพื่อน กัน
Walk with me. I'll pay.
เดินไปกับฉัน ฉันจะจ่ายให้นาย
<laughs> I'll pay you two bucks. Two bucks?
สองเหรียญ
Are you crazy?
สองเหรียญ
Make it five.
นายบ้าไปแล้วเหรอ เอามาห้าเลย
No.
ไม่
Two bucks?
สองเหรียญนะ
Great.
ดี
Five bucks.
ห้าเหรียญ ไปกันเพื่อน
Let's go, buddy. My girlfriend or something.
ไปจริง
General Custer made a tragic mistake.
เราไปกัน อ้าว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 อย่า นะ อย่านะ
Why hasn't Mommy called me yet? I wonder if she's mad at me.
มันไปทำแองจี้เรานะ ทุกคน ทุกคนว่ามันจะมีคนมา
Do you really have to pee when you get nervous?
หาเรื่องไหม
I do. I get nervous a lot.
มีไหมอ่ะ เฮ้ย มีมีมี อย่าเข้ามานะ
Hurt him! Make him cry!
อย่าเข้ามายุ่งกับแองจี้เรานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
When someone beats up someone who isn't me!
ออกไป ออกไป อย่ามายุ่งกับแองจี้เรา
Pee, but I'm scared. Will you please stand watch? Last time I went in there, they made me eat a urinal puck. Oh.
เอ้า
What's his problem?
มาปวดเยี่ยวอะไรตอนนี้วะอุ้ยแองจี้ อย่าไปทำแองจี้ มาดิสองหนึ่งกลัวให้ไหน สองหนึ่งไม่ถือลุม สองหนึ่งไม่ถือลุม
I just love it when someone
อย่านะอย่าเข้ามานะ
about snails recently.
แองจี้มาดิ
They're slimy.
ไปไหนแล้ว ไปเดินช้าเหลือเกิน แล้วมันไม่ รูดซิปกางเกงมาหน้า โอ้แองจี้เอ้ย ไปไหนแล้ว แองจี้เข้ามาแองจี้
Myself once this month.
ไหนอะ
Activities to the nearest teacher or prefect.
ใครประกาศอะไรอะ ครูเขาประกาศอะไรอะ มาแองจี้ แล้วเฮ้ย อันนั้นอยู่ไหนอะ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่านี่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 เจอแล้ว นี่ นี่ใช่ไหม <laughs>
Cover me! I'm going in!
เสียงใครเนี่ยนะ
Hey! Were there two people in that
เฮ้ยอันนี้ห้องน้ำเอ้า เอ้า นี่ห้องน้ำใครเนี่ย อุ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังอึ้งกับเมื่อกี้ไม่หาย เขาเข้ามาทำอะไรกันในห้องน้ำวะ เขาเข้ามาทำอะไรอือ เขาเข้ามาทำอะไรกันเขาเข้ามาทำอะไรกัน
Really special. Like, like a prince, you know?
อุ้ยอุ้ย เอาปะล่ะในห้องน้ำในห้องน้ำ ในห้องน้ำกลัวไหนล่ะอะ
Mom says I'm not.
อะล้มดิล้มดิ
Coming, Mister Gacy.
You okay?
ใช้ได้ไหมอะ
Jimmy, I can't go with all that noise.
เรา ใช้ได้ไหม
I'm hungry already.
อะไร
I always wondered what it'd be like to be big and tough and really. Oh, it feels so good.
เราใช้ได้ไหม
Oh my God.
อะ ใช้ด้วยกันนี่นะ
Gotta stop holding it in.
โอ้ยเบาๆหน่อยใครมันฉี่แรงเลยขนาดนั้น
I really gotta go, but
ยังยังยังไม่เลิกยัง
always wash my hands.
อยู่ไหนอะล็อกเกอร์อยู่ไหนอะเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
Here it is. Thanks, Jimmy.
ขอบคุณมากจิมมี่เดี๋ยวฉันจะไปบอกแม่ฉันว่าที่โรงเรียนบูวอร์ดก็ยังมีคนที่คบได้อยู่
That's that nonsense dealt with.
โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
That was
ไปดีกว่า เฮ้ย ขอจุ๊บได้ไหม
Please make out with me. I promise I won't tell.
ไม่มีดอกไม้อ่ะ
So, um, you're a girl, huh?
จะขอจุ๊บแต่ ไม่มีดอกไม้อ่ะ
Uh, wanna talk?
ขอโทษที ไม่มีดอกอุ้ยเอ้า
You think I'm joking?
อย่าไปทำเขา ฮะ
You can do your best, but I will defeat you.
ฮะ อย่าไปทำเขาอุ้ยอาจารย์มาเหรอเอ้ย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 อาจารย์ขอโทษ อย่าอย่า อย่านะอย่าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะไปแล้ว อุ้ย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  ยืนได้ไหม อุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยไม่น่าเล่นเลย
He sure likes to hear himself talk.
ครับครับ
This is your only warning. Don't mess up again.
ครับครับ
You are dismissed.
ครับรู้แล้วครับ ครับรู้ครับ ไหน ถ้าเป็นดุดุ ไปดีกว่า
Did you ever forget to take notes in class?
มี a little help มี a little help ให้ทำ
I'll break every bone in your
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
little body, chump.
I wonder if I can skip this year.
เขาทำอะไรกันอะ
See me lose it?
เอาแล้วไม่ต่อยกันนะ เอาเนี่ยอ่าใครจะใครจะต่อยก่อนนะอ่าถอยไปอ่ะ เพื่อน อุ้ย โอ้เล่นใต้ขัดอุ้ยนี่ก็เล่นของเหรอเล่นของเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ยิงไม่ยิง นี่ เอามาล่ะเอามาล่ะศึกหนังสติ๊ก ศึกหนังสติ๊กอาจารย์ก็อาจารย์เถอะอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 อุ้ย อาจารย์ก็อาจารย์เถอะมาดิ อุ้ยอุ้ย มาสิ อาจารย์ก็อาจารย์เถอะ อุ้ยเข้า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  เอ้าแล้วไม่เข้าอ่ะ แล้วทำไมไม่เข้าไป เฮ้ย เฮ้ยเออดีดีเข้ามานอน นอนก่อนได้ไหม นี่ทุ่มหนึ่งแล้วนอนก่อนได้นะ อ่ะนอนแล้ว แล้วเขาไม่นอนกันวะข้างนอกอ่ะเขาเดินอะไรกันนะ นะช้าแล้ว
I don't want any trouble, okay?
หืม เอ้าอะไรอ่ะพีท คืออ๋อ เขา ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ เขามาขอให้ช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
So listen, I really need your help.
ให้ทำอะไรอะ อะไรอะ เออรู้ให้ทำไง
I'm game.
อ่ะ
Thanks.
ให้เอากล่อง เอาไปไหนอะ เอาไปไหนน่ะ Take พีท อาจารย์สวัสดีครับ ให้เอาไปไหนนะพินให้เอาให้ผมเอาเอานี้ไปไหน อ๋อเฮ้ย ฮันนี
Much obliged.
่ รายกาดตั้งนะ โอ้มีแฟนด้วยเป็นสาวแว่น
That's how it's done.
ไม่ได้มาห้าดอล
Hi.
ได้มาห้าดอลไปแล้วอาจารย์ได้ตังค์ด้วยนะได้ตังค์นะห้าดอลเนี่ย แล้วใครนะ
A bee? A frickin' bee! You're gonna feel the pain!
โอ้ยปากดีจังเลยหืมหืมหืม หืม
Your move, Dillweed.
ไม่ปากดีสักวันจะเป็นไรไหม มานี่ดิสองหนึ่งมานี่ดิวิ่งไปไหน เลิกปากดีสักวันทีนี้ อย่ามาปากดี ปากดีกว่านะนะ อย่าไปอย่าไปต่อยเขาอย่าไปต่อยเขา
I'll show you I'm
อืม
Your mama just a bully!
อืมอุ้ยเอ้าเอาแองจี้ได้ได้แองจี้ได้ ได้จะเอาก็ได้
Looks like
หืม ช่วยเพื่อนดินะรักเพื่อนรักเพื่อนช่วยเพื่อน
Go on, Petey.
ไปสิพี ทไปฟ้องครูเลย
Go cry to the teacher.
ร้องไห้ เลยไปบอกเลยว่า
Tell them I was nasty to you.
ฉันแกล้งนาย
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
หุบปากคือแกรี่ นายมันงี่เง่า
Oh, am I, Petey? Oh, you're so
โอ้ฉันเนี่ยนะโอ้มันเจ็บ
cutting.
มากเลย
I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry.
ฉันเริ่มอารมณ์เสียแล้วสิห รือว่าฉันจะร้องไห้ดีนะ
Then I'm just like you. Cry, little girl.
ใครจะเป็นเหมือนนายล่ะร้องไห้สิสาว น้อย
Oh, look out.
ดูสิมาสักทีนะจิม
<laughs> Here comes Jimmy.
มี่
Just knock it off, Gary.
นายบ้าไปแล้วเหรอแกรี่
You're out of line.
Oh, I'm sorry.
โอ้โทษทีฉันไม่ทันคิดอ่ะจะไป
I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm.
หาอะไรทำสนุก สนุกที่หอหญิงไหม
Silly me.
Shut up, man.
หุบปากไปเถอะน่าแกมันน่าเบื่อ
You're boring.
Boring? I'm
น่าเบื่อฉันนี่นะน่าเบื่อ
boring. You're none too interesting yourself, friend.
ทำไมนายไม่สนใจตัวเองเหรอเพื่อน
<laughs> Look, I'm sorry,
เอาล่ะ
both of you. I apologize, okay?
ฉันขอโทษพวกนายทั้งคู่เลย ฉันขอโทษ โอเค
I just get a little overexcited.
ฉันแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยอะ ยกโทษให้ฉันเถอะน่า
Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun.
ฉันว่าฉันมีไอเดียอะไรสนุกๆแล้วสิ
Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate.
เราว่าเราออกไป แกล้งลูกขี้เมากันไหม
That homeless guy.
โชคร้ายที่กันไร้บ้านอะ
<laughs> Come on.
เฮนน่า
You coming, little Petey?
ไปด้วยไหมพีท
Come on, I'm sorry.
เอาน่าฉันขอโทษ อยากให้ฉันจูบนาย
I'll give you a kiss if that's what you want.
ด้วยไหม นายอยากได้มันไหมล่ะหุบปากไป
Shut up.
เถอะนา
Then come on.
งั้นก็มาได้แล้ว
Victim for once.
I guess.
Hey, Jimmy, tell me about this guy.
ปะไปไหนอะ
Does he like to go in his own pants?
นี่คือ แถวไหนอะ หลังโรงเรียนเหรอ เหมือนจะหลังโรงเรียนนะแถวนั้นอะ ใช่ไหมเขาตามมาปะเนี่ยสองคนนั้นตามมาไหมปะ อยากเรียนอะอยากไปเรียนศิลปะ เนี่ยเรียนวิชาศิลปะพอดีเลย เสียดาย เข้าไปเลยไหม เนี่ย
I can't believe I switched my meds again.
ใช่ไหม
Look out!
อ่า
Where is this dirty old perv?
ไอ้ลุงสกปรกคน นั้นไปไหนแล้ว
You know, you're not very nice, Gary.
นายรู้ไหม นี่มันไม่ดีนะแก
And you're a loser, Petey.
รี่ ส่วนนายมัน ก็ขี้แพ้พีชชีวิตนายนี่โชคร้ายนะออกไปจากที่นี่ซะไอ้เด็กเวรนี่
One of life's unfortunates. So I guess the rumors are true, Jimmy.
เฮ้ยข่าวลืมจริง ว่ะจิมมี่ พ่อใครมานอนใน
Your dad does live on campus.
โรงเรียนเนี่ย
You jerk!
ไอ้บ้านี่
Ow! Let's leave this guy to his welfare payments.
อยาก มีตังค์ซื้อเหล้าไหมลุง
Come on, let's get out of here.
เราไปเถอะ
Just get out of here,
นายก็ต้องออกไปไอ้ หนูแล้วทำไมผมต้องไปเพราะไม่งั้นฉันจะฆ่านายสิ
Why should I? What's your problem?
ลูกเป็นมหาเลยปะ เนี่ย
That's a long story.
เอาหน่าเรื่องมันยาว นายไม่เล่าไหม
You got any liquor?
No, I'm fifteen.
ไม่ลุงผมสิบห้าเองนะ
What about drugs?
แล้วยาล่ะไม่มี
No!
แล้วทำไม
Then why shouldn't I kill you?
ฉันจะฆ่านายไม่ได้
All right then, tough guy, kill me.
อยากฆ่านักใช่ไหมฆ่าเลยสิ
<laughs> You know what, kid?
นายรู้ไหม
I like your style.
ฉันชอบนายนะ นายมีความกล้า
You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
ตอนนั้นฉันอยู่ตีนเขาที่เกาหลี ดูเพื่อนของฉันถูก พันธมิตรฆ่า ฉันว่านายก็ใช้ได้ นะ หรอ
Yeah? Thanks.
ขอบคุณ
But I bet you can't fight.
ฉันพนันเลย ว่านายสู้ไม่เป็น
You do me a favor,
นายช่วยฉัน แล้ว ฉันจะทำให้นายเห็นว่าของจริงเป็นยังไง
and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
ที่เขา ฝึกกันในกองทัพอะ
Cool.
Just get me a part for my radio and I'll show you what the army taught me.
ไปหาชิ้นส่วนวิทยุมา แล้วฉัน จะโชว์ว่าทหารของจริงอะ
What, like how to get shot by your own side?
ฝึกกันยังไง อย่าเบี้ยวผมแล้วกันไม่มีทางแน่นอน
Exactly.
ผมว่าคุณลุงเขาก็แปลกๆเหมือนกันนะ ลุง ลุงแปลกๆไปเนี่ย ไหน ให้ไปไหนอะ เขาว่าให้ให้เราไปเอา ชิ้นส่วนวิทยุ แถวนี้เหรอ ผมจะผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย มาถิ่นเขาผมโดนอะไรมา นี่ไงบันได แล้วก็ปีน ชึบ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  ฮึบถึงละ นี่ใช่ไหม
I was just looking for one of those.
อ่า แล้วก็ลงลงดีๆนะ <laughs> ขึ้นช้ามากแต่ตอนลงนี่ สไลด์มือแทบขาด ป่ะ เฮ้ย อย่าอย่ามาเอาชิ้นส่วนวิทยุเจอยาไม่เอา อย่าทำ ไปแล้ว ลุงมาแล้วครับ
Thanks, kid. You're one of the good ones.
I learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my brother.
Uppercut
Better than that's what I like to see.
Uppercut
Keep it up.
นี่ อ๋อ
Come on, kid, I...
กดค้างจะเป็น uppercut อ๋อ
All right, come back sometime, but not too early. I'll slit your damn throat! Don't forget to bring me a transistor when you come back.
There was never any doubt.
นี่คือ ทำไมเหมือนฝนจะตกเลย เสร็จแล้วได้ ได้อัปเปอร์คัตมา ไปดีกว่า คือผู้อยากเรียนศิลปะ อาจารย์กำลังจะไปเรียนอย่าเพิ่งไล่ ทันไหมอะ ทันไหมอะ เนี่ย อีกครึ่งชั่วโมงก็ ก็หมดคาบแล้วอะ
Gotta help Johnny.
ไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าเพิ่งนะอาจารย์นะ กำลังไปนะครับ ไปแล้วอาจารย์ อาจารย์อย่าเพิ่งเลิก
I really, really,
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Hello, ladies and gentlemen. I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
อ๋อ ก็มีพวกตัวช่วยหรือพวกศัตรูเงี้ยหรอ พวกที่เอาห้ามโดนเงี้ย อ๋อ เฮ้ย เหมือนเกมไอ้นั่นเลย เขาเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ เกมที่มันเหมือน อ่า ในคอมเหรอ เกมอะไรสักอย่างอะ เหมือนคล้ายอยู่นะ เหมือน เออ หัวนึกชื่อไม่ออก
Certainly captured my character, I think. Very talented.
อ่า เรียบร้อย ง่ายเนี่ย
Hello, baby.
<laughs> Hi.
อุ้ย ทำไม ฮัลโหลเบบี้เท่านี้ ดอกไม้
This is for you. I hope you like this.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
อ้าว
Come on, baby.
อ๋อ จุ๊บจุ๊บ นี่ เพิ่มเลือดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Do you think anyone saw?
จุ๊บ
That was great!
โอ้ ได้จุ๊บจุ๊บด้วย
And done.
เอาละครับ ภาคสองขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันภาคสาม เจอกันครับผม